มาแล้วมาแล้ว ยูฮูยูฮู มากันอีกแล้วจ้าทุกคนมาเลยมาเลยตามเสียงมาเลยเพราะว่าของแซ่บของอร่อยของนัวมารออยู่ตรงนี้แล้วจ้าทุกคนมาพบเจอกันวันนี้ในช่องมีดีเต็มพุงทุกคนแซ่บแซ่บนัวนัวรออยู่แล้วมาเลยวันนี้ตำเส้นจ้ะ ตำขนมจีนแซลมอนปลาหมึกกุ้งยกทะเลกันมาเลยนะวันนี้มาสีสันแซ่บๆกันอีกใครชอบของแซ่บๆมาจ้ามาจ้าลุยเลย ลุย ลุยนะจ๊ะลุย อุ้ยเอาอะไรก่อนดี เอาอะไรก่อนดีอือหือ เอาแซลมอนก่อนเลยกัน ชิ้นเล็กๆน้อยๆแม่จ๋าอาจจะหั่นไม่สวยนะคะไม่เป็นไรเข้าไปเคี้ยวเหมือนเดิมมาทุกคนจวด อือหือ จวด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  วันนี้เรามีกวางตุ้งมีต้นหอม แล้วก็กะหล่ำม่วง อืม ดู ดูโฉมหน้า โฉมหน้า ของข้าวปุ้นเราวันนี้ มาคุยกันเลย อืม อืม หมึกกระดองรุ่นใหญ่อีกแล้ว ต้มนานนิดนึงเหลือตัวเล็กนิดเดียว อืม หมึกกระดองเขาใช้เวลาเคี้ยวนานนิดนึงนะคะ อันนี้แซลมอน เส้นขนมจีนพันไปเลย อืม เผ็ด แม่จ๋าหั่นแซลมอน <laughs> ไม่สวยหน่อยนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อย กุ้งหมึก หมึกน้อยตัวนี้อยู่ในท้องหมึกใหญ่ทุกคน เนี่ย หมึกน้อยตัวนี้อยู่ในท้องหมึกใหญ่ <laughs> ไม่รู้เขากำลังท้องอยู่หรือว่าเขากินหมึกน้อยลงไปนะ มันอยู่ในท้องหมึกใหญ่ อืม เลิศนัว อืม แซลมอนแซลมอนก็ชิ้นเล็กชิ้นน้อยอ่ะ อืม อืม